สวัสดีครับมิตรรักแฟนคลิปพบกับผม KAMO กันอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยครับหลังจากที่เราได้ดูซีรีส์ในตอนแรกจบกันไปแล้วนะครับวันนี้ครับเราจะมาหากันว่าในเรื่องเนี่ยมันมี Easter egg reference จุดสังเกตอะไรซ่อนอยู่กันบ้างครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ต้องบอกสักก่อนสักนิดเลยนะครับตรงนี้นะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่องในซีรีส์นะครับซึ่งถ้าพร้อมมาแล้วก็ไปกันเลยครับกับ 34 อีสเตอร์เอ้กจุดสังเกตในซีรีส์ Secret Invasion มหันตภัยอำพรางตอนที่ 1 ฟื้นคืนชีพ 1 ป้ายอักษรบอกสถานที่แบบหนังเรื่องก่อนๆเปิดเรื่องมานะครับนอกจาก intro ที่ดูจะรวบรัดตัดมาสั้นๆแล้วนะครับเราจะได้เห็นป้ายอักษรที่บอกสถานที่ที่มาสไตล์เดียวกับหนังมาเวลเรื่องก่อนๆอย่างในหนัง Civil War และในหนัง Black Widow นะครับก็ไม่รู้นะครับว่านี่จะเป็นการบอกเชิงในๆหรือเปล่านะครับว่าซีรีส์นี้เน้นเครียดเน้นเป็นการเป็นงานนะครับ2 Attack Bogota ถัดมาที่ซีนเจ้าหน้าที่รอสเข้ามาฟังเจ้าหน้าที่ CIA เพสคอร์ตอธิบายเรื่องที่จะอยู่เบื้องหลังในการยึดกาลาแลนด์ ผิดนะครับแหมใครเขียนสคริปต์ให้นะครับเนี่ยอธิบายเกี่ยวกับการก่อการร้ายระดับโลกที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วมีการก่อการร้ายระดับโลก 5 ครั้ง อาร์เจนตินาโจมตีโคลัมเบีย โคลัมเบียโจมตีฟิลิปปินส์
ซึ่งซีนก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นบอร์ดที่มีการเชื่อมโยงแบบนี้เลยครับซึ่งจริงๆแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในปัจจุบันนะครับแต่ในอดีตจากในหนังกัปตันอเมริกาภาค 2 Winter Soldier กรุงโบโคตาประเทศโคลอมเบียเนี่ยจะเคยมีความเกี่ยวพันกับนิค ฟิวรี่แบบนี้เลยครับ
รูปนั้นถ่ายหลังจากที่ผมรู้จักกับนิกได้ 5 ปี ตอนผมประจำหน้าที่ที่โบโกตา นิกไม่สนคำสั่งโดยตรงของผม ฝ่าฝืนกฎหมายทำปฏิบัติการทางทหารในดินแดนของประเทศอื่น ช่วยคนและข้าราชการไว้ได้หลายสิบชีวิต
คุณเลยเลื่อนตำแหน่งให้เขา
3 เหตุการณ์หลังจากหนังกัปตันมาเวลในระหว่างบทสนทนาเนี่ยเราจะได้ยินเจ้าหน้าที่เพสคอร์ตพูดถึงต้นเหตุของการก่อการร้ายทั้งหมดมาจากพวกสโครซึ่งแกเนี่ยจะเหมือนอธิบายต่อให้คนที่ไม่เคยดูหนังกัปตันมาเวลมาก่อนฟังผ่านเจ้าหน้าที่รอสนะครับว่า
พวกสโครมันเริ่มมา 30 ปีแล้วที่สโครเจอโลกอะแคโรลเดนเวอร์สกับนิคฟิวรี่สัญญาจะหาดาวใหม่ให้พวกเขา แต่ตอนนี้มันจะเอาดาวเรา
ซึ่งนี่จะเป็นการยืนยันความเชื่อมโยงของเรื่องราวที่ทิ้งปมไว้ 30 กว่าปีที่นิค ฟิวรี่และแคโรลเดนเวอร์จะหาบ้านใหม่ดาวดวงใหม่ให้พวกสโครจากในท้ายเรื่องกัปตันมาเวลนั่นเองครับ
เดี๋ยวช่วยหาดาวใหม่ ทำภารกิจมาเวลให้จบ
นี่ตกลง 30 ปีกว่าแล้วเนี่ยเจ๊ไปทำอะไรอยู่เนี่ยยังหาดาวใหม่บ้านใหม่ให้พวกสโครไม่ได้เลยเนี่ย
มีอะไรไหม
4 บนสถานีอวกาศเซเบอร์ในช่วงที่ทั้งคู่คุยกันไปคุยกันมาถึงช่วงที่ถามหาว่านิค ฟิวรี่เนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยเราจะได้ยินลอสพูดแบบนี้ครับ
แล้วฟิวรี่อยู่ไหน
ก็อยู่บนเซเบอร์
ซึ่งเซเบอร์ที่ว่านี่ก็คือสถานีอวกาศที่เราจะได้เห็นกันเต็มๆตากันไปแล้วจากในหนังตัวอย่างเดอะมาเวลที่จะฉายปลายปีนี้นั่นเองครับซึ่งมันก็จะเป็นที่เดียวกับที่เราได้เห็นกันมาก่อนแล้วใน end credit หนัง Spider-Man Far From Home นู้นแหละครับซึ่งนี่ก็อาจจะชี้ได้ว่าไทม์ไลน์ของซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะเกิดหลังจากในหนังเดอะมาเวลที่เราก็เห็นป่านิค ฟิวรี่ในตัวอย่างนั้นด้วยนั่นเองครับหรือถ้าเหตุการณ์ในเรื่องนี้เนี่ยเกิดก่อนหรือพร้อมกันเนี่ยก็อาจจะแสดงว่าไม่ใครก็ใครสักคนสักนิดนึงนี่แหละครับอาจจะเป็นสโครปลอมตัวมา ตามคอนเซปต์โครงเรื่องของซีรีส์นี้นั่นเองได้ด้วยเหมือนกันครับ 5. การเป็นสโครของเอเวอเรตต์ลอสข้ามมาที่ฉากวิ่งไล่ล่ากันจนเสร็จจนลอสฝืนสังขารกระโดดข้ามตึกแต่ไม่รอดตกไปขิดนี่นะครับเราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเทโรสเนี่ยเป็นคนไล่ล่าลอสที่ขิดแล้วคืนร่างเป็นสโครนี้มาเองเลยนะครับซึ่งเราจะเห็นเจ๊มาเรียฮิลตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้ามองในมุมคนดูบางคนที่ตามหนังมาเวลมาโดยตลอดเนี่ยก็อาจจะไม่ตกใจเหมือนเจ๊มาเรียก็ได้นะครับเพราะเราจะจำได้ว่าสถานการณ์ล่าสุดของเอเวอเรตต์ลอสเนี่ยได้กลายเป็นนักโทษหนีคดีของ CIA ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองตอนท้ายเรื่อง Black Panther Wakanda Forever นั่นแหละครับที่ได้เจ๊โอโคเย่มาช่วยนั่นแหละครับจึงไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับที่รอสตัวจริงเนี่ยจะกล้ามาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ CIA ตรงๆแบบที่เราเห็นในตอนต้นเรื่องนี่นะครับส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่เพสคอตไม่รู้เรื่องของเจ้าหน้าที่ลอสจึงโดนสโคหลอกนี่นะครับถ้าจะให้โทษก็ต้องโทษตัวแกเองนั่นแหละครับที่หมกมุ่นสืบเสาะค้นหาเรื่องราวของสโคแบบเรียกว่ามุ่งเกินไปจนลืมเช็คสถานะของรอสเลยไม่ทันระวังการปลอมตัวของสโคแบบที่เราเห็นไปนั่นแหละครับเรียกได้ว่ามุ่งจนขิดกันเลยว่าสั้นครับ 6. Title intro ที่สร้างโดย AI และถัดจากซีนเทโรสกับมาเรียยืนดูสโคขิดกันอยู่นะครับจะเป็นการเข้าสู่ title intro ของซีรีส์ครับที่คอนเซปต์ออกเขียวอีมาแบบนี้เลยครับและเราจะรู้ได้จากการเปิดเผยของผู้กำกับอารีเซริมนะครับว่า intro นี้นะครับก็สร้างขึ้นมาโดย AI และแปลกใจมากที่ AI เนี่ยตอบสนองและถ่ายทอดความรู้สึกของเขาออกมาเป็น intro ให้เราดูได้อย่างเนียนกริบเลยครับแม่แบบนี้ฝันว่าจะมี AI แบบจาวิทในโลกจริงๆของเราเนี่ยคงไม่ไกลเกินไปแล้วล่ะครับ
จาวิสเป็นไงบ้าง
ปกติดีครับ เท่าที่ผ่านมาถือว่าราบรื่น เว้นแต่คำสุดท้ายของบางประโยคผมจะพูดไม่ถูกต้อง
7. การกลับสู่โลกของนิค ฟิวรี่ซีนต่อไปนะครับเราจะเห็นนิค ฟิวรี่ที่กลับมาโลกด้วยยานอวกาศที่เผยให้เราเห็นว่าในยานเนี่ยมีเก้าอี้ gaming อยู่แบบนี้ 2 ตัวครับซึ่งฟิวรี่เนี่ยน่าจะอยู่บนโลกครั้งสุดท้ายจากในงานศพของเสี่ยโทนี่ในตอนท้าย Avenger Endgame นั่นแหละครับและก็คงมอบงานบนโลกให้เทโรสสวมรอยดูแลเอาอย่างที่เราเห็นกันในหนังสไปเดอร์แมนทั้งสองเรื่องนั่นแหละครับ
ฟังนะ นิค ฟิวรี่อยู่ด้วยตลอด คุณถามเขาสิเขาอธิบายได้หมดจดเลย
นิค ฟิวรี่ออกไปนอกโลกตั้งแต่ปีก่อน
และสิ่งที่น่าจะเป็นข้อสังเกตได้ก็คือ สภาพที่นิค ฟิวรี่เนี่ยลงมาดูโทรมๆหนวดเขารุงรังไม่ได้ใส่ผ้าปิดตาเดินกระโผลกกระเพก ซึ่งนี่ถ้าจะเป็นคนเดียวกับที่เราเห็นอยู่บนเซเบอร์ในตัวอย่างเดอะมาเวลเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปริศนาปมเรื่องที่ต้องตามดูต่อไปนะครับว่านิค ฟิวรี่ไปทำอะไรบนนั้นครับถึงกลับลงมาแล้วดูเป็นคนละคนได้ปานนี้เลยครับ 8. Bristol Community Gallery ตัดฉากมาในตอนที่มาเรียพานิกมาที่ safe house นะครับเราจะเห็นซีนที่ได้เห็นรูปเด่นๆแบบนี้เลยครับซึ่งถ้าจะให้ดูรายละเอียดเราจะเห็นว่าเป็นรูปจาก Bristol Community Gallery ซึ่งบริสตันที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นเมืองอยู่ในลอนดอนครับและถ้าลองเอาชื่อแกลเลอรี่เนี่ยไป search ดูใน Google นะครับผลก็คือ ไม่เจอครับ 9 การแสดงความรักแบบสโครซีนต่อมานะครับฟิวรี่จะขึ้นมาหาเทโรสที่บนดาดฟ้านี่นะครับและเราจะได้เห็นต้นไม้ของสโครซึ่งเป็นต้นไม้ที่โซเรนเมียของน้าเทโรสเนี่ยปลูกเอาไว้นั่นเองครับซึ่งน่าจะสื่อถึงนัยยะที่พวกสโครเนี่ยปรับตัวตามดาวที่ไปได้เหมือนต้นไม้นี่มั้งครับและเราจะได้เห็นฟิวรี่เนี่ยเอาหน้าผากไปชนกับเทโรสเพื่อแสดงความเสียใจในเรื่องการจากไปของโซเรนครับที่มันจะเหมือนกับที่เราเคยเห็นเทโรสกับโซเรนทำให้ดูกันมาแล้วในหนังกัปตันมาเวลนั่นเองครับ 10 การตายของโซเรน ซึ่งจุดที่น่าสนใจเนี่ยเราจะเคยเห็นไปแล้วว่าใน Spider-Man Far From Home เนี่ยที่ตามไทม์ไลน์จะอยู่แถวปี 2023 หลังเหตุการณ์ The Blip ที่เราจะเห็นโซเรนยังมีชีวิตอยู่ และพอมาในเรื่องนี้ไทม์ไลน์ปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ปี 2025 ซึ่งก็หมายความว่าเธอน่าจะเพิ่งมาตายในปี 2 ปีนี้นี่เองครับซึ่งสาเหตุการตายของเธอเนี่ยก็จะถูกบอกเอาไว้แล้วในท้ายเรื่องตอนนี้ครับ
แม่ของลูกตาย ตอนที่ลูกทำงานให้กับพวกที่ฆ่าแม่นั่นแหละ
และนี่สำหรับผมเลยนะครับมันก็เหมือนเป็นการยืนยันตัวตนของมาเรียฮิลที่เราเห็นในซีรีส์นี้นะครับว่าเป็นตัวจริงแน่นอนครับไม่ใช่โซเลนแปลงร่างมาได้ด้วยนั่นเองครับ 11 ประธานาธิบดีลิสันมาที่ซีนถัดมาครับเราจะได้ยินเสียงและเห็นการปรากฏตัวของโรดี้ที่ดูๆเนี่ยนะแกจะแก่ลงไปอีกแล้วนะครับจากที่เราเห็นครั้งสุดท้ายในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier ครับและเราจะเห็นคนที่นะแกเรียกว่าประธานาธิบดี ซึ่งถ้าไปดูชื่อในเครดิตเนี่ยประธานาธิบดีจะชื่อว่าลิสันที่แสดงโดยเดอร์มอตมันโลลี่ครับจุดสังเกตเนี่ยจะอยู่ที่อีตาประธานาธิบดีลิสันเนี่ยแกน่าจะขึ้นมารับตำแหน่งต่อจากประธานาธิบดีแมทธิวเอลลิสที่เราเห็นในหนังไอรอนแมน 3 นั่นเองครับและถ้ามองข้ามช็อตไปข้างหน้าในหนังกัปตันอเมริกา 4 Brave New World ที่มีข่าวว่าปู่แฮร์ริสันฟอร์ดในบทนายพลทันเดอร์โบลต์รอสแกจะได้เป็นประธานาธิบดีในเรื่องนั้นนี่นะครับก็คงหมายความว่าพนะท่านลิสันเนี่ยถ้าไม่หมดวาระก็คงจะขิดกันในซีรีส์นี้หรือเปล่าวะ 12 ภาพวาดอดีตประธานาธิบดี ย้อนกลับมาเก็บรายละเอียดในซีนโถงทางเดินนี้กันสักหน่อยนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามีรูปอดีตประธานาธิบดีไล่มาตั้งแต่รูปนี้เลยครับจะเป็นรูปแฮร์รี่เอสทรูแมนประธานาธิบดีคนที่ 33 ที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1945 ถึง 1953 เดไวท์ ดี ไอเซนฮาวประธานาธิบดีคนที่ 34 ที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1953 ถึงปี 1961 ยูลิซิส เอส แกรนต์ประธานาธิบดีคนที่ 18 ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1869 ถึงปี 1877 จอร์จ วอชิงตัน ประธานาธิบดีคนแรกที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1789 ถึงปี 1797 เจมส์ บูคาแนน ประธานาธิบดีคนที่ 15 ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1857 ถึงปี 1861 จิมมี่ คาร์เตอร์ ประธานาธิบดีคนที่ 39 ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1977 ถึงปี 1981 ริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีคนที่ 37 ที่ดำรงตำแหน่งในปี 1969 ถึงปี 1974 และโรนัลด์ เรแกน ประธานาธิบดีคนที่ 40 ที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1981 ถึงปี 1989 ซึ่งก็อดเสียดายไม่ได้นะครับว่าทำไมไม่มีรูปอดีตประธานาธิบดีเอลลิสของ MCU บ้างนะครับแม่ก็ออกจะเท่ปานนี้ครับ
หล่อมากเลยท่านประธานาธิบดี แต่ผมต้องขอชุดคืนครับ
และในปี 2013 ใน MCU ที่เราเห็นแกดำรงตำแหน่งอยู่นั้นนะครับในโลกจริงเราเนี่ยจะเป็นวาระของบารักโอบามาประธานาธิบดีคนที่ 44 ที่ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 2009 ถึงปี 2017 นั่นเองครับ 13 ประธานาธิบดีเป็นสโครยังอยู่ที่เดิมครับถ้าลองตั้งสมมติฐานสงสัยว่าพวกสโครเนี่ยแทรกซึมไปถึงระดับไหนซึ่งถ้าลองเอาเนื้อหาไปเปรียบเทียบกับใน comic Secret Invasion Volume 1 เล่มที่ 5 ในปี 2008 เนี่ยจะมีเนื้อหาเปิดเผยว่าคนในแวดวงการเมืองสหรัฐเนี่ยก็เป็นสโครที่ปลอมตัวมาได้เหมือนกันเลยครับก็จะได้แก่จอห์นแมคเคนที่ในขณะนั้นดำรงตำแหน่งสวของสหรัฐและประธานาธิบดีคนที่ 44 บารักโอบามาก็เป็นสโครเหมือนกันเลยครับซึ่งถ้าเราลองมองย้อนไปที่ประธานาธิบดีตัวประกอบในเรื่องอย่างลิสันเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นสโครปลอมตัวมาก็เป็นได้เลยนะครับอาจจะมีการเปิดโปงกันในซีรีส์นี้นะครับจนเขาพ้นตำแหน่งและนายพลลอสแฮร์ริสันฟอร์ดเนี่ยขึ้นแทนในวาระหน้าในหนังเรื่องหน้าแน่นอนเลยครับและนิดนึงนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูชาร์ตใน comic อันเมื่อกี้นี่นะครับตรงนี้ครับจะมีรูปไอเด็กเปรตอีริคคาร์ดแมนจากเซาท์ปาร์คเป็นสโครกับเขาด้วยเหมือนกันเลยครับ 14 ชาวามากลับมาที่ลุงนิกที่ลุกออกมาเดินดึกๆคนเดียวในมอสโกนี่นะครับแกจะเดินผ่านรถขายชาวามาก็ไอชาวามาที่พวกอเวนเจอร์ไปนั่งกินกันอย่างมีความสุขหลังจบศึกในอเวนเจอร์ภาคแรกนั่นแหละครับ
เคยกินปาทังก้ามะ มีร้านปาทังก้าถัดจากนี้ไปสองไฟแดง คืออะไรไม่รู้แต่ว่าอยากจะลอง
และก็ชาวมาเดียวกันกับที่หนูกัมมาลาคาน and the gang เนี่ยไปกินด้วยกันตอนจบในซีรีส์มิสมาเวลนั่นก็ด้วยครับ
ได้ขึ้นมาคุมบังเหียน รับไม้ต่อในการผลิตเครื่องเจเนอเรชันถัดไป
มาพวกเบิร์ไปกินชาวามากัน
15 ตัวประกอบที่รัสเซียต่อเนื่องกันครับในซีนเดินเล่นเย็นๆใจของป่านิกนี่นะครับตรงนี้ครับจะมีสาวรัสเซียหันมามองหน้าอย่างท้าทายซึ่งเธอคนนี้นะครับจะเป็นคนเดียวกับที่กราวิทแปลงร่างให้เห็นในตอนท้ายเรื่องนั่นแหละครับและเลยมาหน่อยนึงเนี่ยก็จะเจอเด็กถือลูกบอลสีรุ้งในตอนท้ายเรื่องเนี่ยก็จะออกมาให้เห็นแบบถือลูกบอลลูกเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชุดแล้วแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร่างแปลงของกาวิทในท้ายเรื่องเหมือนกันครับ16 ผีของพอล ร็อบสันในซีนที่ต่อจากที่นิค ฟิวรี่โดนไอ้โม่งคุมหัวพาขึ้นรถมานี่นะครับเราจะได้ยินเสียงหญิงสาววัยกลางคนพูดแบบนี้ครับ
ถ้าเขาไม่ใช่นิค ฟิวรี่ก็ผีของพอล โรสสัน
ซึ่งผีของพอลร็อบสันในประโยคเปรียบเปรยนั่นนะครับจะหมายถึงพอลลีรอยร็อบสันอเมริกันชนคนผิวสีคนดำคนดังในยุค 40 ที่เป็นทั้งนักร้องนักแสดงนักกิจกรรมทางสังคมนักกฎหมายและนักกีฬาชื่อดังแม่คนอะไรจะเก่งไปทั้งหมดแบบนี้ครับซึ่งในช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับแกได้ยอมรับในลัทธิสังคมนิยมคอมมิวนิสต์และเคยมาเยือนมอสโกด้วยนั่นเองครับนี่แหละมั้งครับเลยเป็นที่มามุกผีในมอสโกล่ะครับและมุกนี้ก็จะถูกขยี้ต่อหลังจากที่นิค ฟิวรี่ถูกเปิดไอ้โม่งออกอีกนะครับแต่จะต้องฟังซาวด์แทร็กภาษาอังกฤษนะครับ
Okay, go ahead. Take the hood off. Ah, oh, damn, and I was hoping for a command performance of Old Man River.
เพราะถ้าฟังเสียงภาษาไทยเนี่ยจะเป็นมุกนี้แทนครับ
เถอดไอ้โม่งออกเลย โอ้แหมนึกว่าจะได้เจอเล่นใหญ่แบบรัชดาลัยซะอีก
อันหนึ่งพอล ร็อบสันเนี่ยแกเสียชีวิตไปแล้วในปี 1976 ครับที่เมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาครับไม่ได้เสียชีวิตที่มอสโกจนเป็นผีตามที่เล่นมุกกันนี่นะครับ 17 ซอนยาฟาวเบิร์ตหลังจากที่เราได้ดูคนแก่เล่นมุกหยอกกันไปมาแล้วนี่นะครับเราจะได้เห็นการเปิดตัวละครซอนยาฟาวเบิร์ตที่แสดงโดยโอลิเวียโคแมนโดยนามสกุลฟาวเบิร์ตของเธอนั้นนะครับมันจะไปเหมือนเจมส์มอนโกเมรี่ฟาวเวิร์ดทหารอังกฤษที่เป็นสมาชิกหน่วยฮาวลิงคอมมานโดในหนังกัปตันอเมริกาภาคแรกนั่นเองครับซึ่งซอนย่าเนี่ยเธออาจจะเป็นลูกหลานของตาเจมก็ได้ครับเพราะมุกลูกหลานคนในฮาวลิงคอมมานโดหลงเหลือมาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็เคยถูกเล่นมาแล้วที่จิมโมริตะมีลูกหลานเป็นครูใหญ่โมริตะในหนังสไปเดอร์แมนโฮมคัมมิ่งนั่นเองครับ 18 A Cock Grows Up When Your Time in Circus is Done ในซีนที่ฟิวรี่แอบติดกล้องสอดแนมและแกล้งทำเป็นสนใจนาฬิกาที่ซอนย่าสะสมแบบที่เราจะเห็นว่ามันเดินไม่ตรงกันสักเรือนเพราะมันจะบอกเวลาของในแต่ละที่แต่ละประเทศด้วยละมั้งครับและด้วยความที่ซอนย่าเธอเป็นเจ้าหน้าที่ MI6 เธอจะอธิบายว่ามันเป็นธรรมเนียมที่หัวหน้าสายลับอังกฤษเริ่มเอาไว้
เป็นธรรมเนียมที่อดีตหัวหน้าสายลับอังกฤษเริ่มไว้น่ะนาฬิกาจะเพิ่มขึ้นเมื่อปลดเกษียณจากวงการ
ซึ่งในเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะใช้สำนวนแบบนี้ครับ
A clock goes up when your time in the circus is done.
ซึ่งเป็นสำนวนเปรียบเปยการปลดเกษียณตัวเองจากวงการสายลับ MI6 ที่ต้นทางมันจะมาจากนักเขียนอย่างจอห์นเลอคาเลที่ในนิยายสายลับของแกเนี่ยแกจะตั้งชื่อเล่นให้ MI6 ว่าคณะละครสัตว์เพราะสำนักงานใหญ่ของพวก MI6 ในนิยายของเขานั่นนะครับจะตั้งอยู่ในย่านเคมบริดจ์เซอร์คัสที่อยู่ในลอนดอนนั่นเองครับ19 เหล้าเบอร์เบิลหลังจากที่เราเห็นซอนย่าเริ่มจะมอมเหล้าฟิลลี่นะครับเราจะได้ยินป่านนิกแกพูดแบบนี้ครับ
ผมว่าคุณต้องจำได้ว่าเครื่องดื่มโปรดของผมคือเบอร์เบิน
ซึ่งเบอร์เบิลเนี่ยจะเป็นเหล้าที่ได้ชื่อว่า America's Native Spirit เหล้าพื้นเมืองของอเมริกาที่มีที่มาในช่วงศตวรรษที่ 18 ที่เริ่มต้นในรัฐเคนตักกี้โดยสาเหตุที่เหล้ามีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะครับเพราะใช้น้ำจากแม่น้ำเคนตักกี้ที่มีรสชาติเฉพาะนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือเบอร์เบิลเนี่ยต้องเป็นเหล้าที่ผลิตจากข้าวโพดไม่ต่ำกว่า 50% ครับและต้องบ่มในถังไม้โอ๊กใหม่ที่เผาด้วยถ่านไม่มีการเติมสีและรสชาติที่สำคัญนะครับต้องผลิตในอเมริกาเท่านั้นครับถ้าผลิตแถวลำลูกกาเนี่ยไม่นับเป็นเบอร์เบิลนะครับ 20 ซอนย่าบ้านบรึมและหลังจากที่ฟิวรี่รับเหล้ามาที่จะไม่น่าใช่เบอร์เบิลนะครับแต่ก็ยังรับมาดื่มเราจะได้เห็นซอนย่าพูดแบบนี้ครับ
อยากจัดงานรับขวัญนะแต่ฉันยังไม่ให้อภัยที่คุณถล่มห้องพักหรูฉันซะเละ
ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเหตุการณ์ใน Spider-Man Far From Home นั่นแหละครับที่สร้างความบ้านบึ้มให้ซอนย่าในลอนดอนแน่นะครับและเธอคงคิดว่านิค ฟิวรี่ที่มีส่วนในเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นตัวจริงด้วยนั่นเองครับ
เละทั้งเมืองต่างหาก
แม่ป่านนี้แกก็ตามน้ำซะเนียนเลยนะครับ 21 นิวสโครอสอันนี้จะออกแนวจับผิดสักเล็กน้อยนะครับกับซีนที่เราจะเห็นตัวละครบีโทเดินมาแล้วขึ้นป้ายสถานที่ว่า 312 กิโลเมตรทางตะวันตกของมอสโกซึ่งเราจะรู้ภายหลังว่านี่คือ
สโคลอสใหม่ขอต้อนรับ
แต่ถ้าดูจากสิ่งที่น่าจะเป็นป้ายชื่อสถานที่ตรงป้อมยามตรงนี้นะครับจะเขียนว่าเซเลสโนกาที่ถ้าลองไป search ดูใน Google เนี่ยก็จะระบุว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ที่พัฒนาแล้วแบบที่พวกสโคอยู่ได้ตามคอนเซปต์ในเรื่องจริงๆครับแต่ถ้าวัดระยะทางใน Google Map เนี่ยถึงในความเป็นจริงเนี่ยมันจะอยู่ทางตะวันตกของมอสโกด้วยก็ตามครับแต่มันจะห่างจากมอสโก 4,000 กิโลกว่าๆเลยนะครับมันไม่ใช่ 312 กิโลนะครับเฮ้อ22 สโคกบฏที่พัฒนาไปอีกขั้นข้ามมาที่ซีนที่ไกอาเข้ามาในห้องที่ให้เราเห็นกระบวนการการที่ให้พวกสโคที่จะเป็นนักรบสวมรูปลักษณ์ของเปลือกที่จับมาได้นะครับและเราจะได้เห็นขั้นตอนต่อไปที่เป็นขั้นตอนในการสวมจิตใจของร่างเปลือกที่ทำผ่านเครื่อง Flagging Pod ที่เป็นเครื่องอ่านจิตใจ
เครื่องเจาะใจเหรอ
ที่เป็นเทคโนโลยีของพวกสโครแบบที่เราเคยเห็นกันมาแล้วในหนังกัปตันมาเวลนั่นแหละครับทีนี้พวกสโครนักรบเหล่านี้นะครับก็จะสามารถก๊อปปี้ความทรงจำของร่างต้นได้สมบูรณ์แบบนะครับไม่ได้ก๊อปปี้ได้แค่ระยะสั้นเหมือนสโครปกติอีกแล้วครับ
สโครลปลอมได้แค่ความทรงจำระยะสั้นของร่างนั้น
ซึ่งนี่จะถือเป็นการเขียนเรื่องราวให้สโคใน MCU เนี่ยเหมือนสโคใน comic เข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับหลังจากโดนครหาว่าใน MCU เนี่ย nerf สโคสกากเลยครับในหนังกัปตันมาเวลครับ
ว้าว ไอตัวกินไก่นี่อัปลักษณ์จริง
และการขังร่างต้นไว้ในเครื่องอ่านความทรงจำนี่นะครับมันชวนให้คิดเลยนะครับว่าเอเวอเรตต์รอสที่โดนก๊อปปี้ร่างในตอนต้นเรื่องเนี่ยจะโดนโดยวิธีนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับซึ่งถ้าโดนเนี่ยร่างต้นของเขาอยู่ที่ไหนอันนี้ก็น่าติดตามน่าคิดด้วยเหมือนกันเลยครับ 23 พากอนข้ามมาที่ซีนที่เราจะเห็นไกอาอ่านหนังสือที่ถ้าเราเอาชื่อหนังสือไปค้นใน Google เนี่ยก็จะไม่เจอหนังสือจริงแบบนี้นะครับและต่อมาเนี่ยเราจะเห็นกราวิกที่กำลังเอาน้ำตาลโยนใส่แก้วกาแฟแบบชนิดที่ว่าถ้าคนปกติกินไปแบบนี้นะครับเบาหวานรออยู่ข้างหน้าแน่นอนเลยครับและต่อมาเราจะเห็นพากอนเดินเข้ามาคุยกับกราวิกโดยที่เราไปดูในเครดิตเนี่ยจะรับบทโดยดาราที่ชื่อคิวเลียนสกอตและพากอนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีตัวตนใน comic ที่เป็นสโคที่ก๊อปปี้ร่างอิเล็กต้าเพื่อแทรกซึมเข้าไปในหมู่ฮีโร่นั่นเองครับและยังเป็นคนรักของราชินีสโค เวลันเก้อีกด้วยครับซึ่งใน comic เนี่ยก็จะมีการเปิดเผยเรื่องราวในช่วงเหตุการณ์ที่เขาก๊อปปี้ร่างของอิเล็กตาไว้ด้วยนะครับในหัวหนังสือ The Mighty Avenger เล่มที่ 16 ในปี 2008 ครับและพากอนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ New Avenger เล่ม 1 ปี 2004 และก็ตายลงในหัวหนังสือ New Avenger เล่มที่ 31 ในปี 2007 นั่นเองครับ 24 เซิร์ฟพามาที่ซีนนี้นะครับเราจะเห็นพากอนเนี่ยสั่งงานไกอาโดยที่จะบอกว่าเซิร์ฟจะเป็นคนขับรถไปให้ครับซึ่งใน comic เนี่ยเขาจะเป็นตัวละครสโครในยุค 70 ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในหัวหนังสือ Marvel Premium เล่มที่ 35 ในปี 1977 ครับและหมอนี่นะครับเคยก๊อปปี้ร่างริชาร์ดนิกสันอดีตประธานาธิบดีกันในเล่มนั้นด้วยครับใช่แล้วครับประธานาธิบดีที่มีรูปในทำเนียบขาวในซีนก่อนหน้านั้นนั่นเองครับ 25 ตุ๊กตามาโดสกาข้ามมาที่ซีนที่ไกอาข้ามมาในเมืองเราจะเห็นเธอทำลับๆล่อๆมองไปทางที่มีตุ๊กตาบอลลูนในซีนนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นรูปแบบของตุ๊กตามาโดสกาหรือตุ๊กตาแม่ลูกดกที่เป็นตุ๊กตาซ้อนอยู่ในตุ๊กตาที่เป็นของขึ้นชื่อในรัสเซียครับซึ่งในซีนหลังๆเนี่ยก็จะมีให้เห็นชัดๆกันอีกด้วยครับ 26 ป๊อปลิชชินมาที่ซีนไกอาเข้ามาในแกลเลอรี่นะครับและก็เรียกเจ้าของแกลเลอรี่ที่เป็นอดีตนักทำระเบิดเนี่ยว่าป๊อปลิชชินนะครับซึ่งเราจะเห็นเขาเนี่ยจะบู๊กับเทโรสแล้วก็โดนฟิวรี่ last shot จนสู่ขิตในฉากต่อไปข้างหน้านี้นะครับแล้วก็จะกลับคืนร่างเป็นสโคนะครับซึ่งในซีนก่อนหน้านี้นะครับเราจะได้เห็นร่างมนุษย์ต้นแบบของเขาอยู่ในซีนนี้ด้วยนั่นเองครับ 27 เก้าอี้พระเจ้าหลุยที่ 15 ข้ามมาที่ซีนที่ฟิวรี่นั่งเก้าอี้ที่เราจะได้รู้ว่า
โอ้แหมนั่งสบายจัง
นั่นเก้าอี้พระเจ้าหลุยที่15ประเมินค่ามิได้
ซึ่งพระเจ้าหลุยที่ 15เนี่ยก็เป็นกษัตริย์ฝรั่งเศสที่ครองราชย์ในปี 1715 ถึงปี 1774 ครับและข้ามซีนไปอีกนิดนึงเนี่ยเราจะได้ยินอีกมุกนึงครับ
เอ้าในนั้นมีเก้าอี้นั่งสบายตูดของหลุย14อีกเหรอ
ซึ่งพระเจ้าหลุยที่ 14 เนี่ยแกก็เป็นทวดของพระเจ้าหลุยที่ 15 ที่ครองราชย์ตั้งแต่ปี 1643 ถึงปี 1715 นั่นเองครับ 28 นิค ฟิวรี่พูดได้หลายภาษาข้ามมาที่ซีนในบาร์เหล้าเราจะเห็นลุงขี้เมาเจ้าถิ่นพูดถักถางป่านิค ฟิวรี่เป็นภาษารัสเซีย
Но не будешь таким, как раньше. Повторите, пожалуйста. Говоришь?
ซึ่ง skill การพูดได้หลายภาษาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าลุงนิค ฟิวรี่เนี่ยแกเคยไปเป็นสายลับอยู่ในหลายๆที่ในหลายๆประเทศครับ
ยุคสงครามเย็นไปทั่วแหละเบลฟาสต์บูคาเรสต์เบลเกรดบูดาเปสต์ชอบตัวบอสัมผัสอักษร
ก็คงคิดว่าแกคงพูดภาษาท้องถิ่นได้ในหลายๆภาษาอย่างที่แกพูดให้เราได้ยินนี่แหละครับ
ผูกมิตรกับคนพื้นที่เหรอ
29 แค่ลุงขี้เมาในบาร์เหล้าธรรมดาย้อนกลับมาที่อีลุงนี่นะครับซึ่งเราก็จะไปเห็นเขาอีกทีในตอนท้ายในฐานะหนึ่งในร่างแปลงของกราวิกที่ดูเหมือนเขาจะปั่นหัวนิค ฟิวรี่เล่นๆนะครับเพราะถึงแม้ดูๆเนี่ยจะเข้าใกล้นิค ฟิวรี่ได้หลายจังหวะแล้วก็ตามครับแต่ก็ยังไม่ลงมือจังๆกับนิค ฟิวรี่ตรงๆเลยสักครั้งเลยครับแต่มันจะติดอยู่ในใจคนดูอย่างผมจุดเดียวตรงนี้นั่นนะครับคือมึงลงทุนแปลงร่างเป็นผู้หญิงจูบกับผู้ชายนี่นะครับตกลงมึงใช่ใช่ไหมฮะ 30 วอดก้ายังอยู่ที่ซีนเดิมครับเราจะเห็นความพยายามที่จะหาเหล้าเบอร์เปิลกินให้ได้ของลุงนิค ฟิวรี่ในซีนนี้นะครับ
Бурбон и пиво миллиардина и то, что пьют мои друзья.
ก็เลยได้วอสก้ามาด้วยอย่างที่เห็นนี่แหละครับซึ่งวอดก้านะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะครับจะเป็นเหล้ากลั่นที่ไม่มีสีที่เป็นของเหลวใสเกือบทั้งหมดครับโดยมีส่วนประกอบเป็นน้ำกับเอทานอลซึ่งถูกกลั่นให้บริสุทธิ์โดยจะกลั่นกันหลายรอบมากเลยครับจากส่วนผสมอย่างกากน้ำตาลธัญพืชที่โดยมากจะเป็นข้าวไรหรือข้าวสาลีหรือหัวบีทและอาจจะมีสารแต่งกลิ่นรสที่เจือปนหลุดลอดเข้าไปในปริมาณที่น้อยมากๆอยู่ด้วยครับซึ่งคำว่าวอดก้าเนี่ยก็จะมาจากคำภาษาสลาวิกที่หมายถึงน้ำครับและตามมาตรฐานแล้วนะครับวอดก้าจะมีแอลกอฮอล์ในอัตราส่วน 35-70% ซึ่งวอดก้าของรัสเซียเนี่ยจะมีอยู่เป็นมาตรฐานที่ 40% ครับตามข้อมูลของพิพิธภัณฑ์วอดก้าในเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กครับ 31 นิค ฟิวรี่เปี้ยนไปข้ามมาที่ซีนที่นิค ฟิวรี่มานอนทำ music คิดถึงเรื่องตัวเองที่โดนดีดนิ้วหายไปเมื่อหลายปีก่อนเหมือนจะบอกว่าตกลงกูเปลี่ยนไปยังไงคนดูอย่างพวกมึงก็อยากรู้กันละสิก็คนดูอย่างเราเนี่ยจะเห็นนักคนไกลตัวเกือบใกล้ตัว
ที่ธานอสดีดนิ้วคงเปลี่ยนคุณ
และก็ใกล้ตัวบอกกันเป็นเสียงเดียวกัน
คุณไม่เหมือนเดิมแล้วหลังจากเหตุการณ์ดีดนิ้ว
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกปมปริศนาที่ทิ้งไว้ให้เราติดตามในต่อไปเลยครับและภาพก็จะตัดมาที่กราวิกที่เผอิญเหลือเกินที่มายืนทำ music พอดีเวลาเดียวกันด้วยครับที่สภาพเนี่ยเหมือนกำลังครุ่นคิดว่าพรุ่งนี้จะแปลงร่างเป็นใครไปปั่นไอ้นิกมันดีอีกว่า 32 People's Unity Day ในซีนที่พ่อลูกเทโรและไกอานัดมาคุยกันในตรอกนี้นะครับเราจะได้ยินไกอาพูดแบบนี้ครับ
แผนโจมตีลงมือพรุ่งนี้ วันเอกภาพ
ซึ่งวันเอกภาพหรือ People's Unity Day นี่นะครับจะเป็นหนึ่งในวันสำคัญของรัสเซียเขานะครับที่มีประวัติความเป็นมาว่ามันเป็นวันที่มีการรวมตัวกันของชาวมอสโกโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติศาสนาและสถานะในสังคมเพื่อทำการต่อต้านการลุกรานของพวกโปแลนด์ครับซึ่งการรุกรานที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นในปี 1612 นั่นเองครับและในซีรีส์นี้นะครับเราจะได้เห็นเทศกาลฉลองของชาวรัสเซียจัดขึ้นที่จัตุรัสที่มีชื่อเรียกยาก
จตุรัสวาสุเยติเนเนีย
ๆนั่นแหละครับชื่อนั้นแหละครับและเนื่องจากวันสำคัญที่ว่านั้นนะครับมันจะตรงกับวันที่ 4 พฤศจิกายนของทุกปีครับเราจึงพอสรุปไทม์ไลน์กำหนดวันเกิดเหตุในเรื่องนี้ออกมาได้ตามนี้เลยครับก็คือวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 2025 ใน MCU นั่นเองครับ 33 ปีโรสกี้มาในซีนที่กาวิกเปลี่ยนร่างปั่นหัวนิค ฟิวรี่ให้เดินตามต้อยต้อยเล่นนี่นะครับเราจะเห็นมีซุ้มขายปีโรสกี้ในงานตรงนี้นี่ด้วยครับซึ่งมันก็คือขนมปังที่ทำจากแป้งยีสต์มีเชื้อขึ้นรูปเป็นรูปเรือหรือรูปจันเสี้ยวทอดหรืออบแบบรัสเซียครับโดยมีไส้หลากหลายทั้งแบบขาวและแบบหวานแบบขาวจะเป็นไส้เผ็ดทั่วไปได้แก่เนื้อบดมันบดเห็ดไข่ต้มกับต้นหอมหรือกะหล่ำปีแบบหวานจะเป็นไส้หวานทั่วไปนี่จะเป็นไส้ผลไม้ ซึ่งตัวขนมปังเนี่ยมักมีขนาดเท่าฝ่ามือครับและถ้าเล็กกว่านั้นเนี่ยก็จะเสิร์ฟพร้อมซุปครับและในซีนถัดมาเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นขนมสายไหมรัสเซียนะครับคงไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเปล่าๆครับ34 อีสเตอร์เอ้กการตายของมาเรียฮิลและก็จะปิดฉากคลิปนี้ด้วยโมเมนต์สุดช็อกท้ายเรื่องที่จบด้วยการตายของมาเรียฮิลที่เป็นตัวละครที่อยู่และผูกพันกับนิค ฟิวรี่และคนดูมาตั้งแต่ปี 2012 จากหนังอเวนเจอร์ภาคแรกนั่นแหละครับ
ท่านคะ
เจ้าหน้าที่ฮิล
ไอ้การ์ดพวกนั้นมันเก็บอยู่ในล็อกเกอร์ของโคลสัน ไม่ใช่แจ็คเก็ต
ซึ่งแม้ในห้วงวินาทีสุดท้ายเนี่ยเธอจากไปด้วยความไว้ใจนิกแบบไม่มีข้อแม้แบบนี้เลยครับซึ่งอีสเตอร์เอ้กที่ว่าเนี่ยไม่มีอะไรหรอกครับสังเกตดีๆครับจะมีธงชาติรัสเซียตกอยู่ตรงนี้ครับซึ่งจะมีสีขาวน้ำเงินแดงและไอ้สามสีที่ว่าเนี่ยมันจะไปเหมือนสีเสื้อนอกเสื้อในแล้วก็คราบเลือดที่ร่างของมาเรียนั่นเองครับส่วนปมแค้นเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปข้างหน้าเนี่ยเอาไว้ค่อยว่ากันตอนต่อไปแล้วกันครับวันนี้คลิปยาวไปแล้วครับพอแค่นี้ก่อนครับพอดีเป็นคนตัดคลิปช้าด้วยสินะครับแหมและคลิปนี้ครับก็จากกันไปแค่นี้แล้วครับข้อมูลผิดพลาดตรงไหนตกหล่นอะไรนี่ก็ขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรวมทั้งว่าการออกคลิปช้าด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปหลายๆทีแล้วครับเป็นคนทำงานช้าครับแต่พยายามทำให้เร็วขึ้นกว่านี้ครับวันนี้จากกันไปแค่นี้แล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ